สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา แจ้งเกี่ยวกับ การที่คนต่างด้าวนะครับ ซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ใน ราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในราชอาณาจักรเกิน 90 วันนะครับ คนต่างด้าวผู้นั้นจะต้องมีหน้าที่ในการต้อง รายงานตัว แจ้งที่พักอาศัยต่อ พนักงานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ทุก 90 วัน นะครับ ตามพรบคนเข้าเมืองนะครับพ.ศ. 2522 ซึ่งมีอยู่ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับก็เลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับของคนต่างด้าวนะครับ1ก็คือ นะครับก็คือ คนต่างด้าวไปแจ้งด้วยตนเองนะครับหรือให้นายจ้างนะครับไป กระทำการแทนนะครับโดยที่ไม่ต้องมอบอำนาจไปนะครับ ถ้านายจ้างไปเองนะครับแต่เพียงแต่ต้องนำเอกสารไปอย่างเช่น บัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือหนังสือรับรองบริษัทนะครับของนายจ้างไปนะครับ2ก็คือ คนต่างด้าวได้มอบอำนาจให้ผู้อื่นไปกระทำการแทนนะครับก็คือมอบอำนาจไปติดอากร10 บาทนะครับแล้วก็มีเอกสารของผู้รับมอบไปคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับซึ่งในเขตตม.แต่ละเขตนะครับหรือในแต่ละจังหวัดนี้จะการมอบอำนาจ แต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับบางเขตมอบได้ครั้งละ6 คนต่อนายจ้าง 1 นายจ้าง และใน1วันนะครับแต่ในเขตอื่นบางเขตก็ได้มากกว่านี้ไปก็แล้วแต่ ของตม.แต่ละเขตไปนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับส่วน ช่องทางที่3ก็คือ คนต่างด้าวก็ส่งเอกสารนะครับ ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับ ไปยัง สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็คือทำได้วิธีเดียวก็คือต้องส่งมาที่ ศูนย์ราชการนะครับอาคารเฉลิมพระเกียรติกรุงเทพมหานครนะครับที่เดียวนะครับที่ ใช้วิธีการลงทะเบียน เอกสารของ คนต่างด้าวนะครับ คนต่างด้าวเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งที่พัก อาศัยได้นะครับก่อน วันที่กำหนด 15 วันแล้วก็หลัง ก็คืออีก7 วันนะครับของวันที่กำหนดให้ไปรายงานตัวนะครับแต่ว่าถ้า คนต่างด้าวนะครับไม่ไปรายงานตัวหรือว่าลืมไปรายงานตัวเกินกำหนดนะครับ ก็คือจะต้องถูกปรับนะครับวันละ 500 บาทนะครับแต่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ แต่ถ้า เกินไปเป็นเวลาจำนวน มากอย่างเช่นเป็นเดือนอย่างเงี้ยนะครับก็ทางตม.ก็จะ อาจจะพิจารณา นะครับก็คือ ไม่อนุญาตให้อยู่ในเมืองไทยอีกก็คือต้องส่งกลับประเทศต้นทางนะครับเอกสารที่จะใช้ในการ นะครับประกอบในการยื่น นะครับของการรายงานตัว 90 วันนะครับก็คือมีเอกสารที่แนบไปนะครับก็คือที่เราเรียกว่าตม.47 นะครับตม.47 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตม.47 นะครับตม.47 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ใบรับแจ้งการอยู่เกิน 90 วันของบุคคลต่างด้าวนะครับก็ลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะกำหนด วันรายงานตัวอยู่ในใบ แจ้งการอยู่เกิน 90 วันของคนต่างด้าวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเรากำหนดให้รายงานตัววันที่เท่าไหร่ก็อย่าไปให้มัน เกินกว่าเวลาที่กำหนดนะครับก็คือ ไปรายงานตัวก่อนได้15 วันแล้วก็หลังได้7 วันนะครับแต่ถ้าไปเกินกว่านั้นก็จะถูกปรับวันละ500 บาทแต่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ส่วนเอกสารตัวอื่นนะครับก็คือ พาสปอร์ตนะครับพาสปอร์ตก็จะเปิดไปดูนะครับทางเจ้าที่ตม.ก็จะดูว่าพาสปอร์ตนั้น ยังเป็นปัจจุบันอยู่นะครับ วีซ่านั่นก็เป็นดวงปัจจุบันนะครับแล้วก็อีกเอกสารอีกตัวก็คือเขาจะดูตม.6 ด้วยนะครับก็คือที่ TM6 นะครับว่า ยังอยู่ไหมอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตม.6 มันไม่มีก็ต้องไปแจ้งความนะครับแต่ว่าก็ยังรายงานตัวได้อยู่นะครับแต่ว่าครั้งต่อไปอาจจะต้องนำไปแจ้งความไปด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับที่มีการ ยื่น การ รายงานตัว จากการลงทะเบียนนั่นหมายถึงว่าก็ต้อง ส่งนะครับส่งไปที่ อาคารที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ไปนะครับก็คือ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อาคาร B นะครับเลขที่ 120 หมู่ที่ 3 ถนนแจ้งวัฒนะซอย 7 แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตาม กด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ CAPTAINMAC channel นะครับเพื่อ ผลักดันให้มีการ ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ